รองกงสุลใหญ่
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา องค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาและวันแม่แห่งชาติ
ร่วมงานในวัน
วัดไทยลอสแอนเจลิสจัดให้มีกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติ ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความร่วมมือจากชุมชนชาวไทย ชมรม และสมาคมต่างๆในแคลิฟอร์เนีย ที่เข้าร่วมสนับสนุนการจัดงานดังเช่นทุกปี ซึ่งในปีนี้จัดให้มีขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม โดยรองกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส มังกรประทุมแก้วเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยองค์กรในภาครัฐต่างๆ อาทิเช่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ และบริษัทการบินไทยเป็นต้น กิจกรรมเทิดพระเกียรติ เริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา มีการเปิดโรงทานอาหารให้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน การตรวจสุขภาพฟรีโดยคณะแพทย์และพยาบาลไทย การรำถวายพระพรจากนักเรียนโรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทย และการวางพานพุ่มโดยคณะตัวแทนองค์กรต่างๆ อีกทั้งการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่คุณแม่ดีเด่นประจำปีนี้
ลำดับต่อไปค่ะชมรมอดีตทหารไทยในสห